สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ เรียกร้องให้ป้าหมูทำไวน์ดอกอัญชันนะคะ วันนี้ป้าหมูก็เลยจะมาพาเพื่อนๆทำไวน์ดอกอัญชันกันนะคะ เรามารู้ถึงสรรพคุณของดอกอัญชันก่อนนะคะ ดอกอัญชันนะคะ มีส่วนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย เพิ่มพลังงาน มีส่วนช่วยในการชะลอวัย และลดริ้วรอยแห่งวัย ช่อดอกมีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง เพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ดอกอัญชันมีฤทธิ์ในการละลายริ่มเลือด ช่วยป้องกันโรคเส้นเลือดสมองตีบ อันนี้ก็เป็นสรรพคุณของดอกอัญชันบางส่วนนะคะ ที่ป้าหมูยกมาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบนะคะ ถึงสรรพคุณของดอกอัญชันนะ วันนี้นะคะป้าหมูใช้ดอกอัญชันแห้งแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอัญชันออร์แกนิกที่บ้านป้าหมูตากเองนะคะ ตัวนี้เป็นกีบห้าชั้นเจ็ดชั้นนะคะ มันจะมีกีบสองชั้นนะ ดอกอัญชันห้าชั้น แล้วก็เจ็ดชั้นก็คือแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ อันนี้บ้านป้าหมูเก็บก็จะเป็นห้าชั้นกับเจ็ดชั้นนะคะ ก็จะได้สีที่เข้มนะคะ วันนี้สูตรทำไวน์ของเรานะคะ ป้าหมูใช้ดอกอัญชันแห้งสามสิบกรัม น้ำเปล่าสามลิตรนะคะ น้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโล เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะ เปิดเตาเลยนะคะ ป้าหมูตั้งเตาแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำเราเริ่มร้อนแล้วนะ ใส่ดอกอัญชันแห้งลงไปก่อนนะคะ ถ้าใครมีดอกอัญชันสดที่บ้านเยอะก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะ บางบ้านปลูกเอาไว้นะคะ ก็สามารถที่จะเก็บมาใช้แบบสดๆนะคะ สีก็ยิ่งจะสวยขึ้นนะ ดอกอัญชันพันห้ากีบนะคะ เขาจะให้กลิ่นดอกที่หอมมากเลยนะคะ ถึงจะแห้งแล้วก็ยังจะมีกลิ่นหอมมากนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มร้อนขึ้นมากลิ่นเขาก็จะขึ้นมาด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สีเขาเริ่มออกแล้วเห็นไหมคะ สีสวยมากเลยนะ ตอนนี้เราเทน้ำตาลทรายขาวลงไปได้เลยนะคะ วันนี้ใช้หนึ่งกิโลนะ เทลงไปหมดเลยค่ะ เราเทเสร็จต้องคนให้น้ำตาลละลายนะคะ ไม่งั้นเขาจะไปไหม้ที่ก้นหม้อได้นะ เราจะต้องคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะ เราจะเบาไฟนะคะ เราจะเบาไฟลงมาเป็นไฟกลางนะคะ ต้มต่ออีกสิบนาทีนะ เพื่อต้องการให้สารอาหารต่างๆในดอกอัญชันนะคะ ออกมาให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็สีเขาก็จะเข้มขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวครบสิบนาทีเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มครบเวลาสิบนาทีแล้วนะคะ ป้าหมูจะปิดเตานะ เห็นไหมคะ สีสวยมากเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ สีที่ได้ก็จะเข้มข้นแบบนี้เลยนะ ถ้าใครมีดอกสดยิ่งดีเลยนะคะ ดอกสดเขาก็จะให้สีที่สดมากเลยนะ นี่นะคะ สีสวยนะคะ ความหวานก็กำลังพอดีนะคะ ในสูตรนี้ก็คือน้ำสามลิตร น้ำตาลหนึ่งกิโลนะ พอเราเอาไปหมักกับยีสต์นะคะ ครบห้าวันหรือเจ็ดวันนะคะ ความหวานเขาก็จะหายไปนะ เดี๋ยวเราจะต้องพักในส่วนของน้ำอัญชันที่เราต้มไว้ก่อนนะคะ เราจะต้องรอให้น้ำอัญชันที่เราต้มนะคะ อุณหภูมิลดลงก่อนนะคะ ให้เหลือประมาณ สามสิบห้า องศานะ ถึงจะเหมาะแก่การหมักนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำอัญชันที่เราต้มไว้ก็ อุณหภูมิลดลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สามสิบห้า องศาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะ ในการหมักไวน์นะคะ เราจะต้องใช้ยีสต์นะคะ ป้าหมูก็ใช้ยีสต์ทำขนมปังแบบนี้นะ วันนี้เราจะใช้ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะ หนึ่งช้อนชานะ เราจะไม่ใส่ลงไปในกะละมังนะคะ เราจะใส่แยกในชามนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็แบ่งน้ำที่เราต้มนะคะ ออกมานะ ใส่ในชามแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะทำการเทสยีสต์นะคะเพื่อนๆ ถ้ายีสต์ขึ้นฟูดีนะคะ ก็คือยีสต์ใช้งานได้ปกตินะ ถ้าตกตะกอนนอนก้นนะคะ จะไม่สามารถที่จะหมักไวน์ได้เลยนะ ระหว่างที่เรารอให้ยีสต์ทำงานนะคะ ป้าหมูก็จะไปกรองกากออกนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปในถังหมักนะ ถังที่เราจะใช้หมักไวน์นะคะ เราจะต้องล้างทำความสะอาดนะ แล้วก็ลวกด้วยน้ำร้อนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็คว่ำให้แห้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกรองไวน์ดอกอัญชันใส่ในถังเลยนะ นี่นะคะ ยีสต์เขาก็เริ่มทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะเทลงไปในถังหมักเลยนะ เราจะปิดฝาถังก่อนนะคะ แล้วก็เขย่านะ เราจะต้องเขย่าถังนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะ เราจะต้องคลายเกลียวออกนะคะ ครึ่งหนึ่งนะ เพื่อระบายอากาศในถังนะคะ เพราะว่ายีสต์เขาจะไปกินน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์นะคะ พอเขาสร้างแอลกอฮอล์นะคะ เขาก็จะเกิดก๊าซภายในถังนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง คลายเกลียวออกครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อให้อากาศภายในเขาสามารถที่จะระบายออกมาภายนอกได้นะคะ แต่ว่าอากาศ ภายนอกไม่สามารถที่จะเข้าไปในถังหมักเราได้นะ แมลงวันหรือแมลงหวี่ก็ไม่สามารถลงไปวางไข่ได้นะคะ เราจะตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติเลยนะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตนะคะว่าหมักผ่านไปแล้ว ห้าถึงเจ็ด วัน ไวน์ดอกอัญชันของเราจะมีแอลกอฮอล์ที่ ถูกใจหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจนะ เราก็สามารถที่จะหมักต่อได้นะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์ดอกอัญชันนะคะ ป้าหมูหมักไปวันที่สี่เดือนห้านะ วันนี้วันที่สิบห้าเดือนห้านะคะ ก็รวมที่ป้าหมูหมักนะคะ ก็คือสิบสองวันนะ สิบสองวันในที่นี้นะคะ แอลกอฮอล์ก็สูงใช้ได้เลยนะ เหมาะสำหรับคอไวน์นะคะ เพราะว่าเราอยากจะลองดูว่า สิบสองวันถึงสิบสี่วันก็คือสองสัปดาห์นะคะ รสชาติจะแหลมขนาดไหน แต่ว่าป้าหมูชิมแล้วนะคะ ก็ยังมีความอร่อยนะ ยังดื่มได้ง่ายนะ วันนี้นะคะ เราจะมาน็อกยีสต์กันนะ เทลงกะละมังเลยนะคะ เพื่อนๆดูสีสวยงามมากเลยนะ นี่นะคะ ด้านล่างเห็นไหมคะ ก็จะมีเศษซากของยีสต์นะ เราจะไม่เอาตรงนี้นะคะ เห็นไหม ที่อยู่ตกตะกอนนอนก้นแบบนี้นะคะ ถ้าสมาชิกท่านไหนที่ชิมไวน์ที่เราหมักไว้นะคะ แล้วมีรสชาติที่ขมหรือเฝื่อนนะ วันนี้ป้าหมูก็จะสอนวิธีการแก้ไขรสเฝื่อนและรสขมในไวน์นะคะ ในขั้นตอนของการน็อกยีสต์นะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลทรายนะคะ ลงไป ห้าสิบกรัม ป้าหมูเติมแค่ ห้าสิบกรัมนะคะ เพราะว่าไวน์ที่ป้าหมูทำนั้นรสชาติพอดีกลมกล่อมแล้วนะ แต่ถ้าของใครที่มีรสชาติที่ขม ขมมากเฝื่อนมากนะคะ สามารถใช้ได้ที่ร้อยกรัมนะ วันนี้ป้าหมูใช้แค่ ห้าสิบกรัมเท่านั้นนะคะ เทลงไปเลย เดี๋ยวเราจะเปิดเตาค่ะ เราจะเปิดไฟเบานะคะ คนไปเลยค่ะ ให้น้ำตาลละลายก่อนนะ นี่นะคะ เรายังสามารถจับกระมังได้นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่ามันอุ่นนะ กระมังมันอุ่นแล้วค่อยปิดเตานะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายหมดแล้วนะคะ เห็นสีไหม สีสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดนะคะว่าตอนนี้ได้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะ นี่นะคะ ตอนนี้ได้อยู่ที่ สี่สิบสาม นะ เราจะปิดเตาเลยนะ เพราะว่าเราต้องการแค่ สี่สิบ องศาเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ มือเรายังสามารถที่จะแตะกระมังได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะรอให้ไวน์ดอกอัญชันของเรานะคะ มีอุณหภูมิปกติก่อนนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศานะ เดี๋ยวเราจะไปทำในขั้นตอนของการบ่มต่อไปนะ ตอนนี้นะคะ ไวน์ดอกอัญชันของเราก็ได้อุณหภูมิที่พร้อมจะบ่มแล้วนะ เดี๋ยวป้าหมูจะเทใส่ถังบ่มนะคะ ในขั้นตอนการบ่มไวน์นะ เราสามารถที่จะปิดฝาให้สนิทได้เลยนะคะ แล้วก็บ่มไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ให้เขาตกตะกอนนอนก้นนะคะ แล้วเดี๋ยวครบเจ็ดวันนะ เรามาดูกันว่าน้ำไวน์ของเราจะสีสวยแล้วก็มีน้ำที่ใสขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆรอชมนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์ดอกอัญชันนะคะ หลังจากที่ป้าหมูบ่มมาเจ็ดวันนะ วันนี้ป้าหมูก็กรองใส่ขวดนะคะ สีสวยมากเลยนะ อันนี้ นี่เห็นไหมคะ สี สีสวยมากเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมนะคะว่าหลังจากที่เราบ่มไปแล้วเจ็ดวัน จะมีรสชาติที่อร่อยหอมหวานขนาดไหนนะ อันนี้ป้าหมูเอาไปแช่เย็นมานะคะ เดี๋ยวมาลองดูสีนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยนะนี่นะคะ สีสวยมากนะคะเพื่อนๆ สีออกม่วงนะคะ ออกม่วง ออกเป็นแบบสีม่วงไพลินนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ อืม อันนี้ อันนี้ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้คือรสชาติใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอม แล้วก็แอลกอฮอล์ก็ แอลกอฮอล์ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะ อันนี้จะออกรสแบบนุ่มๆนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะไม่มีรสชาติอมเปรี้ยวเหมือนกับไวน์ผลไม้นะ มันจะรสนุ่มนะคะ เป็นไวน์ดอกอัญชันนะ รสชาติเขาจะนุ่มนะ มีแอลกอฮอล์นะคะ รสชาติดีเหมือนกับไวน์ราคาแพงเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆควรหามาทำเลยนะ ป้าหมูสอนแบบบ้านๆมากเลยนะ คือทำได้จริงนะคะ ในครัวเรือนนะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปซื้ออุปกรณ์ราคาแพงๆมาทำเลยนะ เช่นถังหมักไวน์ ถังบ่มไวน์ หรือว่า airlock ต่างๆนะคะ ที่วัดอุณหภูมิ ที่วัดค่าแอลกอฮอล์นะคะ ป้าหมูสอนแบบบ้านๆเลยนะ ใช้ถังน้ำดื่มนะคะ เป็นถัง food grade นะ อุปกรณ์ต่างๆก็เท่าที่มีในบ้านเลยนะคะ ยีสต์ที่ป้าหมูนำมาใช้ก็เป็นยีสต์ที่ทำขนมปัง ราคาก็ค่อนข้างถูกนะคะ หาซื้อง่ายตามท้องตลาดทั่วไปด้วยนะ รสชาติป้าหมูก็บอกไปแล้วนะคะว่าหมักกี่วันได้รสชาติแอลกอฮอล์แค่ไหนนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามดูนะ ถ้าสมาชิกท่านใดไม่ชอบแอลกอฮอล์ที่สูงมากนักนะคะ ก็ให้หมักเพียงแค่ห้าวันนะ แต่ว่าอันนี้นะคะสำหรับสำหรับไวน์อัญชันที่ป้าหมูหมักนะคะ ก็รสชาติกลมกล่อมใช้ได้เลยนะ เหมาะสำหรับจัดงานเลี้ยงนะคะ หรือว่ารับแขกต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่เราสามารถทำเองได้นะคะ ใส่ขวดสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นของขวัญของฝากนะคะ หรือว่าต้อนรับแขกนะคะ ก็ดูหรูหราไฮโซพอสมควรนะ ใครที่เข้ามารับชมวิธีการทำไวน์ดอกอัญชันของป้าหมูนะคะ ก็มีข้อติดขัดสงสัยประการใดนะ ก็สามารถทักแชททักไลน์หาป้าหมูได้เลยนะคะ ทิ้งคำถามไว้นะ ป้าหมูจะกลับมาตอบทุกคำถามนะคะ ดูวิดีโอของป้าหมูแล้วรู้สึกว่าชื่นชอบและมีประโยชน์สำหรับสมาชิกนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะคะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะ ป้าหมูเป็นห่วง คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ